ครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานโปรแกรม iMovie นะครับ โปรแกรม iMovie เนี่ยจะเป็นแอปที่ใช้งานตัดต่อบน iPad แล้วก็ iPhone นะครับ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยบริษัท Apple นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่รองรับ มือถือในระบบ Android นะฮะ ทีนี้มาดูกันว่า iMovie เนี่ยใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรม iMovie ก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้นะฮะ พอคลิกเลือกปุ๊บ ก็จะมีเมนูให้เลือกมา สาม เมนูตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเริ่มใช้งานโปรเจกต์ยังไงบ้างนะครับ อันแรกเป็น Magic Movie ก็จะใช้ สำหรับการตัดต่อคลิปง่ายๆนะครับ ที่เป็นเทมเพลตของตัวโปรแกรมนะครับ ส่วน Storyboard นะครับ Storyboard ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นการทำงานบนภาพนิ่งมากกว่านะครับ โอเค ถ้าเราต้องการตัดต่อวิดีโอให้ไปเลือกที่ Movie ตรงนี้นะครับ ก็จะมีวิดีโอในเครื่องของเรานะฮะ ก็เลือกโปรแกรม ไฟล์วิดีโอของเราเข้ามาได้นะฮะ จะละลานตานิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยจะ ออกแบบมาสำหรับจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ ด้วยหน้าตาของเมนู ค่อนข้างที่จะสะอาดตานะฮะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ พอเรามีวิดีโอของเราเนี่ยเราสามารถเลือกนะฮะ เลือก เลือกเสร็จแล้วติ๊กถูกนะฮะ แล้วก็เลือกติ๊กถูกนะครับ เลือกติ๊กถูกนะฮะ มีสาม item ตรงนี้นะฮะ สาม item นะฮะ เลือกตรงนี้ติ๊กถูกก็จะเป็นสี่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ไฟล์วิดีโอก็จะ เข้ามาอยู่ใน คลิปของเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเลือก เลือกเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ หลังจากนั้นเลือกที่ Create Movie ตรงนี้นะครับ โอเค วิดีโอก็จะเข้ามาอยู่ในตัวโปรแกรมนะฮะ หน้าตาตัวโปรแกรมก็มีแค่นี้นะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ สะอาดตานะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราตัดต่อ นะฮะ ตัดต่อไว้นะฮะ ถ้าเราต้องการแก้ไขเราเลือกไปที่ Edit นะครับ นะฮะ หน้าตาใช้งานง่ายนะ ถ้าเราต้องการจะเอาวิดีโอเพิ่มเข้ามาก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูหน้าตาตัวโปรแกรมนะฮะ เมนูต่างๆค่อนข้างที่จะ มีให้เลือกไม่เยอะมากนะครับ อันดับแรกเป็นไมค์นะฮะ ไมค์ตรงนี้ก็คือการ record เสียงเพิ่มเข้ามานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะฮะ ก็จะใช้ไมค์ที่อยู่ใน iPad นะครับ เป็นตัว record นะครับ ภาพจากกล้องวิดีโอนะฮะ เราสามารถถ่ายภาพแล้วก็นำเข้ามาในโปรแกรมตัดต่อได้เลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ตัวฟันเฟืองที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็คือการตั้งค่า Project Setting ของเรานะว่าเราต้องการที่จะตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ Project Filter ตรงนี้นะก็คือเหมือนฟิลเตอร์ตัดต่อโดยทั่วไปนะว่าเราต้องการ จะใส่ฟิลเตอร์สีให้กับงานของเราเป็นแบบไหนนะฮะ พอเราคลิกเลือกปุ๊บ แบบนี้นะคลิกเลือกปุ๊บภาพก็จะเป็นเอฟเฟกต์นั้นทันทีนะ โอเค หรือเราจะเลือกธีมข้างล่างนะครับเลือกข้างล่างตรงนี้เป็นแนวไหนนะฮะก็สามารถเลือก เลือกได้นะฮะเลือกธีมให้กับงานของเราได้ธีมสำเร็จรูปนะครับโอเคอันนี้ก็คือ ตัวการตั้งค่าโปรเจกต์นะครับ ส่วนบวกตรงนี้ก็คือการเลือก media เพิ่มเข้ามานะครับทั้งภาพแล้วก็เสียงเสียงเราสามารถเอาจาก Soundtrack เหมือนโปรแกรมตัดต่อโดยทั่วไปนะครับเสียงสำเร็จรูปนะครับเรา สามารถเลือกอ่า อ่าแล้วก็บวก อ่า นะตัวเสียงก็จะเข้ามาอยู่ในงานวิดีโอของเรานะครับ โอเคมาดูที่ ไทม์ไลน์ของเรานะครับ กดไปดูนะครับ โอเค volume นะครับ เราก็สามารถตั้งค่า volume เสียงของเราได้นะ clip volume ตรงนี้เราเลือกเป็นศูนย์นะ โอเค เนี่ยแบบนี้นะ โอเค อ่าโอเคอันนี้ก็คือ เรียงคลิปให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงที่เปลี่ยนภาพตรงนี้นะฮะเราเรียกว่า transition นะครับ transition ของตัวโปรแกรมเนี่ย จะเลือกให้เป็น crossfade เป็น dissolve แบบนี้นะฮะ การเลือนภาพแบบนี้อัตโนมัตินะฮะถ้าเราต้องการแก้ไขนะฮะให้เราคลิกเลือก transition แล้วก็เลือก transition ข้างล่างนี้นะฮะว่าจะเป็น fade ไว้ภาพสไลด์ภาพนะฮะหรือว่าจะเป็นธีมแบบอื่นอย่างเงี้ยก็ได้เป็นรูปดาวแบบนี้นะฮะหรือว่าจะเป็น dissolve มีให้เลือกอยู่ สี่ ห้า เมนูแค่นั้นเองหรืออาจจะ none none ก็คือเป็นการคัดชนเลยนะฮะแบบนี้นะครับ เป็นการคัดชนเลย คัดมาแบบนี้เลยนะฮะโอเค อันนี้ก็คือ transition นะฮะใช้ง่ายๆนะฮะมีแค่สี่ สี่ ห้า transition ให้เลือกแค่นั้นเองนะครับโอเค เมนูต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการตัดนะครับย้อนกลับมานิดนึง เราต้องการตัดภาพตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Action นะครับ ที่เป็นรูปกรรไกรนะฮะ แล้วเราเลือกที่ Split นะฮะ Split ก็คือการหั่นภาพออกเป็น สองภาพแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการตรงไหนเราก็กด delete ตรงนี้นะแบบนี้เป็นต้นนะ ก็เลือก play ได้ อ่าโอเค ง่ายๆนะใช้งานง่ายๆนะครับ ต่อไปเป็นการ speed ของภาพ speed ภาพเราก็สามารถเลือกให้มัน speed เร็วขึ้นนะฮะคลิปมันก็จะสั้นลงแบบนี้นะคลิปก็จะสั้นลงถ้าเรา เลือก speed น้อยๆนะฮะก็เป็นการ slow ภาพนะฮะภาพบนไทม์ไลน์มันก็จะขยายขึ้นนะ นะนี่เป็นการ slow นะฮะ โอเค ต่อไป volume volume ก็คือการทำงานเกี่ยวกับเสียงนะครับอันนี้เลือกเลือกเพลงที่เรา ใช้งานนะครับเลือก volume เสียง ต่อไปนะฮะ title title ตรงนี้ก็คือการพิมพ์ข้อความนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้อความสำเร็จรูปนะครับ เราก็สามารถพิมพ์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เลือกขนาดเลือกสีนะครับเลือกสีเลือกขนาดเลือก ฟอนต์อะไรให้เลือกเลือกได้ตรงนี้นะโอเค โอเค ต่อไปฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็จะคล้ายๆกับตัวเอฟเฟกของภาพนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกเอฟเฟกแบบไหนเราก็สามารถคลิกนะฮะคลิกแล้วก็เลือกได้นะครับ โอเคคำสั่งหลักๆนะฮะ คำสั่งหลักๆเนี่ยจะมีให้เลือกอไม่เยอะนะครับมีแค่ สามสี่ เมนูข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถลองไปฝึก กันได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ done นะครับ ถ้าเราต้องการนำไปใช้งานก็กด export ตรงนี้นะครับมันก็จะ export แล้วก็แชร์ไปที่ เครื่องของเรานะครับ ก็กดเลือกแชร์นะ นะครับ save วิดีโอนะครับแบบนี้เป็นต้น ก็จะ export วิดีโอของเราให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นง่ายๆของโปรแกรม iMovie นะครับ